ย้อยไปอีกแล้ว สวัสดีครับ ผม Gotfe จะพามากินกุ้งอบสมุนไพร ตัวละ100เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะครับ จะอร่อยไหม ตัวละ100ซะด้วย แน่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 ขาวขาวเนื้อกุ้งขาวขาว จัดไป จัดไป แน่นๆหวานหวาน แปลกเนาะเนื้อกุ้งทำไมมันหวานเนาะ โคตรหวาน แล้วก็อร่อยเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย เขาบอกว่าบนหัวมันเป็นขี้ ใช่หรือไม่ ลองชิมดูดิลองกินดูดิ ขี้จริงหรือเปล่า ไหนลองชิมดูดิขี้จริงหรือเปล่าโตโหโต อะไรขาวขาว เดี๋ยวเราลองเอามากินกับข้าวดีกว่าครับหิวแล้วครับไม่ไหวครับโคตรหิวเลยเฮ้ยหิว หิวไม่ไหว เน้นๆว้าวว้าว ไม่ไหวแล้วครับ ใส่ไปใส่ไป โอ้ย หัวมันนี่คืออะไรครับคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขี้หรือว่าอะไรครับเดี๋ยวเราเอาน้ำจิ้มมาใส่เลยนะครับน้ำจิ้ม ว้าว น้ำจิ้มกับข้าวสวยร้อนๆกับกุ้งหวานๆจากสวิต ไม่ขายหรอกคำนี้ไม่ขายหิวแล้วกินดีกว่า โคตรอร่อย โคตรอร่อย กระเทียมเข้าไปโคตรอร่อย เดี๋ยว กินแบบที่ถนัดดีกว่า เมี่ยง เมี่ยงดีกว่า เมี่ยงเมี่ยง แบบเมี่ยง กุ้งโคตรหวานนะครับ ปล่อยปล่อย น้ำจิ้มก็รสเด็ด คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆย้อยไปอีกแล้ว ขาดไม่ได้ครับน้ำลำไยครับ ชื่นใจ โคตรหิวเลยครับ ทั้งวันเลยครับไม่ได้กินข้าวครับ ต่อ ต่อ เสียง อร่อย สำหรับวันนี้ผมก็ขอ ปิดคลิปเท่านี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ